สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ยไข่แตก เพิ่งตื่น ตื่นสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ตื่นมาตั้งแต่แปดโมง แต่ว่าเพิ่งลงมา ลงมาตากผ้าซักผ้าไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ไข่แตกพี่น้องเลย <laughs> ขับรถกลับมาเมื่อวานนี่ มากินยาทิฟฟี่ เม็ดหนึ่ง แล้วก็ก่อนนอนอีกเม็ดหนึ่ง เป็นสองเม็ด พอให้มันเซา พอให้ไปได้เอ่อเฮ็ดงาน กาแฟร้อนๆเจ็บคอ เป็นไข้ยามใดนี่ เจ็บคอ เจ็บคอก่อนเลย พ่อใหญ่ยังทันตื่นดอก เมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่ข่าว ข่าวประเทศนอร์เวย์ ออกข่าวว่า ไข่ ไข่ไก่ เขาเรียก เขาเรียกไข่ไก่เก็บ เขาเรียก เอ่อ ไข่ไก่คืน เก็บคืน ส่งคืน สิบ สิบล้านกว่าฟอง เพราะว่าหยัง เพราะว่าไก่ที่เขาเลี้ยงแล้วสารอาหารที่เขาให้น่ะ ก็คือมันผิดพลาดที่บ่เอ่อ มันผิดพลาดที่โรงงานผลิตอาหารสัตว์ เขาใส่วิตามินดีมากเกินไป ไข่ล็อตนั้นเขาจะมีหมายเลขเลยนะ ไข่ล็อตหมายเลขนี้ เอ่อ วัน วันที่เท่านี้ วันหมด วัน วันหมดอายุนะ วันที่เท่านี้ เขาเรียกเก็บคืนหมดเลย นอกจากไก่ไข่มีปัญหาแล้ว หมูสามร้อยกว่าตัว ถูกนำไปแบบนี้ คือถิ่มเลยพี่น้อง เพราะว่าความผิดพลาดสารอาหาร อะ อ่า อาหารที่เอามาเลี้ยงสุกรคือกัน เขาใส่ เขา อ่า มีส่วนผสมวิตามินดีมากเกินไป ประเทศนี้เขาให้ความสำคัญกับ อ่า อาหารการกินกับคนที่บริโภคเข้าไปพี่น้อง หมูสามร้อยกว่าตัวนำไปแบบนี้ทิ้งทำลายทิ้งหมดเลย แล้วก็ไข่ไก่เรียกเก็บคืนสิบล้านกว่าฟอง เออ สุดยอดนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่ามาโต้เถียงกันเรื่องที่ใส่ถุงมือหรือบ่ใส่ถุงมือเนาะค่ะ บ้านเมืองเขามีกฎหมาย เออ กฎหมายเขาเป็นแบบนี้ แต่ละประเทศกฎหมายสิบ่คือกันเด้พี่น้อง แต่ละประเทศกฎหมายบ่คือกัน อยู่เมืองไทยอาจจะคิดว่า โอ้ยเฮ็ดอาหารบ่ใส่ถุงมือเฮ็ดอาหารขายบ่ใส่ถุงมือสกปรก แต่อยู่นี่บ่แม่นเดะ อยู่นี่ใส่ถุงมือสกปรกนะ เพราะมือเปล่าเราเนี่ย เราสามารถล้างได้ตลอดเวลา อืม กินกาแฟให้มันร้อนร้อนคอ พอเรียกไข่คืนสิบล้านกว่าฟอง ไข่ขาดตลาดบัดทีนี้พี่น้อง แล้วฝรั่งเขาต้องกินไข่ซุมื้ออาหารเช้าเขาอะ โอ้ย มื้อนี้นางขับรถออกจากบ้านเก้าโมงครึ่ง อากาศข้างนอก หนาว มีลม ลมแรง อันนี้เป็นขนมปังบอลล่า ขนมปังหวาน กินเล่นๆ กินกับกาแฟ กินกับโอวัลติน บ่ค่อยหิวดอก ทางบ้านอีนางมีปัญหา บ่ บ่ได้ปัญหาหลายดอก คือมันเกิดจากปัญหาความบ่เข้าใจกันระหว่างอีนางกับแม่แล้วก็ช่าง คืออีนางอะเฮ็ดงานเก็บเงินเนาะ ก็อีนางก็บอกแล้วทุกคลิปนั่นล่ะว่าบ้านอีนางมันเก่าเก่าพี่น้อง เก่าแรงอายุยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ บ่เคยซ่อมบ่เคยแซมบ่เคยเฮ็ดหยังเลย เป็นบ้านปูนนั่นล่ะ ทรงยาว ภายใน ภายในตอนที่แม่อีนางสร้างอะ ภายในจะกั้น กั้นห้องด้วยไม้ เป็นไม้ ไม้กระดาน เอ้ย เขาเอิ้นไม้หยังวะ แผ่นฝาเชื้อราบ่ นั่นล่ะ กั้นแบบนั้นล่ะ มันก็ผุพังไปตามกาลเวลาเนาะ ขนาดฝ้ายังจะถล่มลงมาจั่งซี้นะ อีนางก็เก็บเงินเก็บเล็กผสมน้อยเนาะ ส่งไปซ่อมตรงนั้นแหน่ เฮ็ดตรงนี้แหน่ คือในตัวบ้านน่ะ ในภายในภายนอกบ้านน่ะก็คือเสร็จหมดแล้ว หลังคงหลังคาอีนางบ่ได้เปลี่ยนเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงแรง ก็เลยใช้วิธีการ อ่า ขัดล้างแล้วก็พ่นสีใหม่ อีนางได้ช่างเฮ็ดบ้านให้ ได้ช่างคนเดียว เอ๊ย สองคนที่เฮ็ดบ้านให้ คนหนึ่งกั้นห้อง ช่างเจ้าหนึ่งกั้นห้องฉาบปูนแล้วก็ปูกระเบื้อง อันนั้นเสร็จไปก่อน แล้วก็มีช่างใหม่เข้ามาก็คือใส่ประตูหน้าต่างเป็นกระจก แล้วก็เฮ็ด อ่า เคาน์เตอร์ครัวในบ้าน แล้วก็ทาสี ซ่อมฝ้า แล้วก็ขัดล้างนั่นล่ะ ช่างได้ช่างสองเจ้า แล้วบัดทีนี้อีนางสิเฮ็ดต่อเติมหน้าบ้าน อีนางก็เบิ่งขนาดเนาะ เบิ่งรูปแบบว่าเอาแบบไหนที่มันถูก เอาที่มันถูกแต่ว่ามันก็ใช้ได้ในระยะยาวหั้นนะ อีนางก็เลือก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  ตอนแรกอีนางสิสั่งเป็นแบบสำเร็จมาด้วย สำเร็จสั่งมาแล้วก็ให้เขามาตั้ง แต่ว่าแม่เขาบ่เอา แม่เขาบอกว่าเขาอยากได้แบบ เอ่อ เป็นปูนฝังดินเลยอิหยังประมาณนี้ เพราะมันใช้ได้ระยะยาวมากกว่าจั่งซี้นะ อีนางก็ไปสั่ง คุยช่างหลายเจ้าเดะ ยังบ่ทันได้ไปคุยช่างเจ้าเดิม ที่เคยเฮ็ดบ้านให้อีนาง อีนาง เพราะว่าอีนางอะอยากคุยหลายหลายเจ้าก่อน เพราะว่าแต่ช่างแต่ละเจ้าเขาจะคิดราคาบ่คือกัน บางเจ้าคิดราคาเหมา บางเจ้าคิดราคาเป็นตารางเมตรจั่งซี้นะ แม่ก็ไปได้ช่างมา ช่างคนหนึ่งจาก อ่า ไกลไกลบ้าน เขามาเบิ่งแล้วก็มาตีราคาสามแสน ค่า ค่าของ ค่า ค่า อ่า ค่าช่างรวมค่าของสามแสน อีนางก็เลยคิดว่า ป๊าด แค่ต่อเติมหน้าบ้าน แค่แบบว่าเฮ็ด เฮ็ดตั้งเสาแล้วก็มุงหลังคาออกมา พี่น้อง ตั้งเสามุงหลังคาออกมาขนาดแค่สาม สามเมตรคูณสิบสามเมตร อะไรประมาณขนาดนี้ล่ะ นางคิดว่าป๊าด ปานสร้างบ้านหลังหนึ่งเลย บ่ไหวบ่ไหว นาง อีนางจ่ายบ่ได้ ราคานั้นก็แล้วไป อีกเจ้าหนึ่งมา เขาก็มาเบิ่งเนาะ มาเบิ่ง มาวัด มาตีราคา ค่าแรงเขาเอาสี่หมื่นเฉพาะค่าแรงนะ สี่หมื่น แม่อีนางขอต่อเหลือสามหมื่นห้า แม่ก็มาบอกอีนางว่า เนี่ยเขาเอาสามหมื่นห้า ตั้งเสาขึ้นโครงแล้วก็มุงหลังคา แค่นั้น อีนางก็ว่า ฮะ สามหมื่นห้าค่าแรง ป๊าด ค่าแรงขนาดนี้แล้วค่าของล่ะ คืออีนางเข้าใจอยู่ ว่าข้าวของเมืองไทยน่ะ สมัยเนี้ยมันแพง มันแพง ค่าแรงก็แพง อีนางเข้าใจอยู่ว่าค่าแรงแพงอะ เราก็ต้องจ่าย เพราะว่า เพราะว่าเราเฮ็ดเองบ่ได้ เราจ้างเขา เราจ้างช่าง แต่ในใจอีนางมันก็ยังคิดว่ามันก็แพงไปอยู่ดีอะ มันก็แพงไปอยู่ดี แล้วแม่อีนางด้วยความที่เลาอยากเฮ็ดเนาะ เอาจั่งซี้บ่ล่ะ ให้ช่างลองเขียนรายการมาเบิ่งว่า เอ่อ ค่าของมันเท่าใด เออ ลอง ลองให้ช่างอะเขียนรายการมาเบิ่งว่าของที่ต้องซื้อเท่าใด แต่ว่าเรายังบ่ทันได้ตกลงเฮ็ด ประมาณนี้ อีนางก็เลยบอก เออ ถ้าช่างเขาเขียนให้ก็ลองถามเลาเบิ่ง แม่อีนางก็ไปถาม อี อีนางก็บ่รู้ดอกว่าแม่เขาไปคุยอิหยังจั่งใด แม่เขาก็ไปถามรายการอา รายการของมา เขียนมาเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยว่าซื้อ ซื้อหยังแหน่ ซื้อเท่าใด ราคาเท่าใด แล้วก็รวมเป็นเท่าใด รวมทั้งหมดน่ะ ค่าของน่ะ สามหมื่นสอง อีนางก็มาไล่เบิ่งว่า ช่างเขาสั่งซื้ออิหยังแหน่วะ สามหมื่นสอง ถ้างั้นก็เท่า ก็เท่ากับว่าค่าช่างสามหมื่นห้า ค่าของสามหมื่นสอง เป็นหกหมื่น เป็นหก เอ๊ย เอ่อ เป็นหกหมื่น หกหมื่นห้า หกหมื่นเจ็ด เผลอเผลอหกหมื่นแปด อีนางก็เลยว่าป๊าด ต่อเติมหน้าบ้านเฮ็ดแค่ตั้งเสามุงหลังคา ค่าของค่าแรงหกหมื่นแปด อืม อีนางก็เลยบอกว่า ยังยังยัง ยังบ่เฮ็ด ยังบ่เฮ็ด ยังบ่พร้อม เดี๋ยวไปคุยช่างคนอื่นก่อน ถามคนอื่นก่อน เออ แล้วบัดทีนี้อีนางก็คุย คุยหลายเจ้าอยู่ แล้วก็กลับไปคุย ไปสอบถามช่างที่เขาเคยเฮ็ดบ้านให้ ว่า เฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เด้อ ตั้งเสา ตั้งเสาแล้วก็มุงหลังคาออกมาแค่นั้นก่อน ช่างเอาเท่าใด ช่างเขาก็บอกมาค่าแรงผมเอาหมื่นห้าครับ ผมเอาหมื่นห้า อีนางได้ยินหมื่นห้าก็ เออ มันแตกต่างกันคักเนาะกับเจ้าอื่นๆที่คุยมา ก็เลยเออโอเค ตกลงเฮ็ด ตกลงเฮ็ดเด้อ แต่ว่ายังบ่เฮ็ดตอนนี้เด้อ เพราะว่ามันยังโอนเงินบ่ได้ อีนางก็พูดไปตรงๆเนาะ มันก็ถามว่าโอนเงินได้บ่ มันโอนได้ แต่ว่าค่าเงินมันถูกพี่น้อง ผู้ใดมันสิไปอยากโอน ค่าเงินถูกมาก ถูกมาก ค่าเงินเมืองไทย แข็งคักแข็งแน่ โอ้ย เหลือสองจุดเก้าทุกมื้อนี้น่ะ ปกตินี่โอนไปห้าพันเนี่ย ปกติโอนไปห้าพันโครนนี่ก็ยังได้อยู่เดะ หมื่นหกหมื่นเจ็ดก็ยังได้เดะพี่น้อง หมื่นหกหมื่นเจ็ดพันบาทน่ะ เดี๋ยวนี้โอนไปห้าพันได้หมื่นสี่พี่น้องค่ะ โอ้ย ช้ำใจ เฮ็ดงานมาเหนื่อยแทบตาย อืม ค่าเงินบ่ยอมขึ้นเลยตั้งแต่ปีใหม่ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ด้วย ค่าเงินบ่ยอมขึ้นเลยพี่น้อง แต่ถ้าถามว่าเป็น เลาเป็นหยังคือบ่รอ บางสิ่งบางอย่างมันก็รอบ่ได้ บางสิ่งบางอย่างอีนางก็อยากเฮ็ดให้มันแล้วแล้วไป ให้มันจบจบไปจั่งซี้นะ เออ ในขณะที่เราหาเงินได้ก็อยากเฮ็ดให้มันจบจบไปจั่งซี้นะ อีนางก็เลยบอกช่างว่า รอก่อนเด้อ เพราะว่าค่าเงินมันถูกบ่อยากโอน อีนางก็พูดไปตรงตรงเนาะ บ่จำเป็นต้องอายเป็นหยังอะ เมียฝรั่งแต่ว่าสรรหาของถูก สรรหาค่าแรงถูก อยากจ่ายถูก อ่ะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเราแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเราเลือกได้ ถ้าเกิดว่ามันมีแนวให้จ่ายถูก แล้วเราจะไปเลือกจ่ายแพงทำไม ในขณะที่เรา อั่น เฮ็ดงานสู้รู้สู้ตาย เฮ็ดงานก็เมื่อยคือกันเดะพี่น้อง เมียฝรั่งก็ดาย มันบ่แม่นว่าเป็นเมียฝรั่งแล้วเฮ็ดงานบ่เมื่อยเดะ เมื่อยคือกันเดะ แล้วบัดทีนี้พออีนาง พอช่างเขาเข้ามาเฮ็ดแล้วค่าของอะซื้ออยู่ที่สองหมื่น ค่าของ ค่าช่างหมื่นห้า ค่าของสองหมื่น รวมเป็นสามหมื่นห้า สามหมื่นห้าที่อีนางจ่ายให้ช่างประจำที่เฮ็ดกับ เฮ็ดให้อีนางมาก่อนกับสามหมื่นห้าที่จะต้องจ่ายให้ไอ้ช่างอีกคนหนึ่ง เฉพาะค่าแรงเนี่ย อีนางเลือกจ่ายสามหมื่นห้าค่าแรงค่าของ อีนางบ่ได้บอกว่าช่างก่อนก่อนที่เขาคิดราคาแพงเขาบ่ดีเนี่ย เขาก็เป็นช่างที่มีฝีมือ เขาก็อาจจะเฮ็ดอิหยังที่แบบว่าให้อีนางมากกว่านี้ แบบว่า เอ่อ ที่มันบ่แม่นแค่ตั้งเสาแล้วก็มุงหลังคา เขาเอจจะ เขาอาจจะทำให้มากกว่านั้น อาจจะทำให้ดีกว่านั้นหรือสวยกว่านั้น แต่อีนางบ่เลือกที่จะจ่ายแพง อีนางเลือกที่จะจ่ายราคาที่อีนางจ่ายไหว แล้วบัดทีนี้พอช่างเขาเข้ามาเฮ็ดได้ประมาณ ฮ่า สองมื้อสามมื้อ ช่างคนเก่าที่นางเคยคุย ที่นางเคย ที่แม่อีนางเคยให้เขา อ่า เขียนรายการค่าของมาให้อะนะ เขาก็โทรมาบอกว่า คุณต้องจ่ายค่าปรับนะ คุณต้องจ่ายค่าเสียเวลาค่าเดินทาง ให้ผมอะไรประมาณนี้ แม่อีนางก็โทรมาบอกอีนางก็งง อีนางก็ฮะ มันมีแบบนี้นำติ เพราะอีนางบ่เคยบ่เคยได้ยินอะนะ พออีนางคุยสอบถามช่างก่อนหน้านี้มาหลายหลายคนน่ะ เขาก็บ่ได้เอิ้นค่าเสียเวลาอิหยังเดะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพอเราคุยช่างแม่นบ่ ช่างเขาบ่ได้เห็นหน้างานว่าหน้างานเป็นแบบใด หน้างานมันยากง่ายขนาดไหน แล้วก็ แล้วก็ อ่า ขนาดจริงๆมันขนาดไหนน่ะ ช่างเขาก็ต้องวิ่งมาเบิ่งหน้างาน วิ่งมาเบิ่งหน้างาน มาวัดมาหยังแล้วก็ตีราคา ตีราคาที่เราจ่ายบ่ไหวเราก็ปฏิเสธไปจั่งซี้นะ ช่างที่ผ่านมาเขาก็เฮ็ดแบบนั้น แล้วก็ช่างบริษัทหรือว่า อ่า ช่างอื่นอื่นเขาก็บอกว่า อ่า ไปประเมินราคาให้ฟรี ตีราคาให้ฟรี อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าช่างคนที่นางคุยก่อนหน้านี้ที่เขามาขอค่าปรับเนี่ย อีนางบ่ได้ถามเขาว่ามาตีราคามาอิหยังให้ฟรีบ่ แล้วก็ แล้วก็มันผิด อีนางยอมรับผิดอยู่ว่าแม่ อีนางกับแม่เนี่ยไปคุยกับช่างประจำแล้วตกลงเฮ็ดกับช่างนี้ แต่ว่าบ่ได้โทรบอกช่างนั้นว่าเราบ่ได้เฮ็ดกับเขาจั่งซี้นะพี่น้อง เราบ่ได้เฮ็ดนำเขา เพราะว่าอีนาง อีนางกับแม่เนี่ยคุยกันไว้ว่าเรายังบ่ตกลงเฮ็ดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เออ อีนางบอกแม่ว่ายังบ่ตกลงที่จะเฮ็ดเด้อ สอบถามราคาก่อนจั่งซี้นะ อืม อีนางก็บ่ว่าไผผิดดอก อีนาง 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 อีนางก็ว่า อีนางกับแม่นี่แหละผิด อีนางก็เลย เออ ขอ ขอเบอร์ขอเฟซเลามา อีนางก็โทรไปคุยว่าเป็นหยังคือ อ่า เป็นหยังคืออีนางคือจะต้องได้จ่ายค่าปรับค่าเสียเวลา มันเป็นเพราะอะไร อีนางก็อธิบายให้เขาฟังเนาะว่า คือ คือหนูอะบ่ได้คิด บ่ได้ ยัง ยังบ่ทันที่จะตกลงทำตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แค่อยากรู้ราคาว่าช่างเอาค่าแรงเท่าใด แล้วก็อยากรู้ว่าของอะราคาของมันเท่าใดจั่งซี้นะ ช่างเขาก็บอก ช่างเขาก็คุยดี คุยดีพี่น้อง ช่างเขาคุยดี เขาใจเย็นมาก ช่างเขาก็บอกว่าตามหลักการช่างอะ ถ้าเกิดว่าเข้าไปตีราคงราคาน่ะ เออ อันนั้นน่ะไม่คิดค่าเสียเวลา แต่ถ้า แต่ถ้ามีการให้ อ่า เขียนรายการค่าของแล้วเนี่ย นั่นคือหมายความว่าคุณตกลงที่จะทำ เออ มันก็เป็นความรู้ใหม่เด้พี่น้อง อีนางก็ อ๋อๆ ขอ ขอโทษเพิ่นไป แล้วก็บอกว่า เออ วันหลังหนูสิจำไว้เด้อ วันหลังหนูสิจำไว้ว่า เออ มันเป็นแบบนี้ ขอโทษอีหลี อีนางก็เลยบอกว่า ถ้าให้อีนางจ่ายค่าปรับพันหนึ่งนี่อีนางจ่ายบ่ไหวดอก อีนางจ่ายบ่ไหว อีนางบ่สะดวกที่จะจ่าย ขอครึ่งหนึ่งได้บ่ อีนางรับผิดชอบ อีนางสิจ่ายให้ อีนางขอจ่ายครึ่งหนึ่ง ช่างเขาก็ใจดีเด้อพี่น้อง ช่างเขาก็ให้ อืม วันหลังอีนางสิจำเอาไว้ <laughs> วันหลังอีนางสิถาม สิ สิคุยแล้วก็ตกลงกันก่อน สิบอกไปตรงตรงเลยว่ายังบ่ตกลงที่จะเฮ็ดเด้อ แต่ว่าอยากรู้ราคาค่าของกับค่าแรงซื่อซื่อ แต่ยังไม่ตกลงทำ เออ อีนางสิบอกแบบนี้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ เฮ้ย เมื่อยเด้อพี่น้อง หาเงินผู้เดียวนะค่าใช้จ่ายหลายทางเนี่ย อีนางหาเงินเก่งนะ อีเสียงบ่ค่อยดีแล้ว แต่ว่าก็ต้องไปเฮ็ดงานเพราะว่าแพลนงานไว้แล้วต้องไปเฮ็ดให้เขา ถ้าเกิดว่าบ่สำบายนิดบ่สำบายหน่อยแล้วเราหยุดแล้ว อ่า มันเฮ็ดให้เราได้เสียงานพี่น้อง เอ่อ เฮ็ดงานอยู่เมืองนอกนี่จะมัวมาป่วยบ่อยบ่ได้เดะ ถามว่าคนเราทำงานมีสิทธิ์ป่วยบ่มี มีสิทธิ์ป่วย แต่ในขณะที่เรายังบ่แม่นพนักงานประจำที่ไหนเลยน่ะ มันจะเป็นประวัติของเราเดะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปสมัครงานใหม่ สถานที่งานใหม่เขาจะโทรสอบถามสถานที่งานเก่าที่เราเฮ็ดมาเนี่ยว่าเราเป็นแบบนู้นแบบไหน ถ้าเกิดว่าเจอนายจ้างเก่าที่ดีก็ดี เจอหัวหน้าเก่าดีก็ดี แต่ถ้าเกิดเจอหัวหน้าเก่าบ่ดีนี่เขาบอกเลยเดะว่าเราป่วยบ่อย มันจะเป็นประวัติบ่ดีกับเราจั่งซี้นะ อือ เนาะค่ะ เมื่อตะกี้อีนางเว้าถึงไหนแล้ว อีนางเป็นคนหาเงินเก่งเดะ เงินอีนางนี่เข้ามาทุกช่องทาง บ่ขนาดเงินช่องที่อีนางเฮ็ดเนี่ย อีนางเฮ็ดสองช่องเงินเข้าทั้งสองช่อง เงินลอยตามอากาศเนี่ยเข้ามาทั้งสองช่อง แต่อีนางก็มีค่าใช้จ่ายคือกัน อีนางก็ใช้เงินเก่งคือกัน ใช้เงินเก่งนี่บ่ได้ใช้กับเจ้าของพี่น้อง ใช้ค่าใช้จ่ายหลาย มีเงินเข้ามาหลายทาง แต่ค่าใช้จ่ายก็ออกไปหลายทางเหมือนกัน อืม กาแฟเย็นหมดแล้วค่ะแล้วเว้า เข้ามาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ เช้าวัน เช้าวันเสาร์ตอนนี้ก็สิบ สิเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวอีนางจะต้องไปล้างหน้าแปรงฟัน กำลังคิดอยู่ว่าสิซักผ้าอีกรอบหนึ่งบ่ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นางซักไปแล้วรอบหนึ่งก็เหลืออีกรอบหนึ่ง เฮ็ดงานบ่ได้ซักผ้าจนเกงในบ่มีใส่แล้วพี่น้อง เอาเว้าอีหลี <laughs> ซักผ้าก่อนเดี๋ยวซักถิ้มไว้ คันอีนางซักถิ้มไว้ตอนนี้ ตอนกลับมาฮอดบ้านสามทุ่มกว่าพู้นล่ะจั่งสิได้ตาก พ่อใหญ่เลาบ่ตากดอก อืม แม่นค่ะ แล้วไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ